โอเคขออนุญาตพูดคุยนิดหน่อยนะ โอเค so วันเนี้ยแอนก็วิ่งงานใช่ไหมคะ แล้วก็ คือแอนก็ประกาศว่าจะแบบโอเคไม่เอารถไปดีกว่า เพราะว่าฝนไม่ใช่สิไม่ใช่ฝนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะรถจะติด ใช่รถจะติดแอนก็เลยแบบอ๋อนั่งวินดีกว่า นั่งวินไปก่อน แล้วค่อยแบบ ฝนไม่ตกนานอย่างนั้นหรอกแอนรอได้เดี๋ยวแอนนั่งวินไปที่งานที่สองได้ แล้วฝนคือมันตกทั้งวันเลยค่ะ วันนี้ทั้งวัน แล้วแอนก็แบบเฮ้ยทำไงดีทำไงดีทำไงก็รีบไปซื้อร่มรีบไปซื้อร่มแล้วก็เดินจากแบบถนนวิทยุอะไปตรงแถวแบบ ราชดำริอะแถวนั้นอะแล้วคือเดินบนท้องถนนนะคะแอนก็ฝากด้วยนะคะแอนฝากนะคะ ทุกคนนะคะ ทุกคนที่กำลังขับรถอยู่นะคะ บนท้องถนนอย่างนี้นะคะ คนที่พวกเราอะที่กำลังเดินบนถนนอะฝากชะลอให้ด้วยนะ ฝากด้วยนะคะ เพราะว่าคือ น้ำมันสาดอะน้ำมันสาดนะคะ แล้วพวกเราที่กำลังสู้ชีวิตอยู่อะคือ ฝากด้วยนะคะ แล้วก็เวลาเราต้องข้ามถนนนะ รอให้เราหน่อยนะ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  please please เพราะว่าเราฝนตกอยู่นะคะ แล้วก็คุณ you have a shelter อยู่ในรถนะคะ คุณแห้งอยู่แล้ว คุณจะไม่โดนฝนอยู่แล้วนะคะ คือฝากให้เราข้ามก่อนนะคะ อันนี้คือฝากจริง ๆนะคะ